สวัสดีค่ะ Welcome to I Like English รายการที่จะทำให้คุณชอบภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้เราก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้วในเรื่องของ Tense จะเป็นอย่างไรไปติดตามได้กับวิทยากรรับเชิญของเราในวันนี้ อาจารย์อาคันได้ในช่วงหน้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์อาคัน
สวัสดีครับ Star.
Today we are going to talk about the last topics of tense. Which topics are you going to teach us?
Yes, today the topic is about perfect tenses in part of future tense, which are future perfect and future perfect continuous.
วันนี้เราจะพูดกันในหัวข้อของ perfect tense ในรูปของอนาคต ซึ่งก็คือ future perfect และ future perfect continuous
We use the future perfect to say something will be finished by a particular time in the future.
เราใช้รูปอนาคตพูดถึงบางสิ่งที่จะเสร็จสมบูรณ์โดยเวลาเฉพาะเจาะจงในอนาคตค่ะ
The basic form is subject plus will plus have, has plus participle.
โดยมีรูปแบบโครงสร้างคือ subject บวก will บวก have หรือ has บวก participle เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ
For example, I think astronauts will have landed on Mars by the year two thousand fourteen.
แปลว่า ฉันคิดว่านักบินอวกาศจะทำการลงจอดบนดาวอังคารภายในปี สองพันสิบสี่ จะเห็นว่าในประโยคนี้ได้พูดถึงสิ่งที่กำลังจะทำเสร็จสมบูรณ์ ซึ่งก็คือการลงจอดบนดาวอังคารในเวลาที่เฉพาะเจาะจงคือในปี สองพันสิบสี่ ค่ะ
We often use the future perfect with by or in. By means not later than a particular time, and in means within period of time. We don't know exactly when something will finish.
เรามักจะใช้รูปอนาคตนี้กับคำว่า by หรือ in ซึ่ง by นั้นหมายถึงเวลาที่เสร็จสมบูรณ์จะไม่ช้าไปกว่าเวลาที่เจาะจง ส่วน in หมายถึงภายในช่วงระยะเวลานั้น แต่เราจะไม่รู้เวลาที่เสร็จสมบูรณ์แน่นอนว่าเมื่อไหร่ค่ะ
For example, I promise I'll have done all the work by next Saturday.
แปลว่า ฉันสัญญาว่าฉันจะทำงานเสร็จทั้งหมดไม่เกินวันเสาร์หน้า ตัวอย่างนี้ by ใช้บอกเวลาเฉพาะเจาะจงคือวันเสาร์หน้าค่ะ
I will have finished in an hour and then you can use the computer.
แปลว่า ฉันจะทำงานเสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง จากนั้นคุณสามารถใช้คอมพิวเตอร์ต่อไป กรณีนี้ in บอกเวลาว่าภายในหนึ่งชั่วโมง แต่ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าตอนไหนค่ะ
For future perfect continuous, we use the to show that something will continue up until a particular event or time in the future. For five minutes, for two weeks, and since Friday are all durations which can be used with this tense. The basic form is subject plus will plus have plus been plus verb ing.
สำหรับ Future Perfect Continuous เราใช้เน้นถึงกิริยาอาการที่กำลังกระทำเพื่อแสดงว่าบางสิ่งจะกระทำต่อเนื่องไปจนกระทั่งถึงเหตุการณ์ หรือเวลาที่ระบุเจาะจงในอนาคต เช่น for five minutes แปลว่าอีก ห้า นาที for two weeks แปลว่าอีก สอง อาทิตย์ค่ะ นอกจากนี้ยังใช้ได้กับช่วงระยะเวลา เช่น since Friday แปลว่าตั้งแต่วันศุกร์ โดยมีรูปแบบคือ subject บวก will บวก have บวก been บวก verb ing ค่ะ
For example, they will have been talking for over an hour by the time Thomas arrives.
แปลว่า พวกเขาจะมีการพูดคุยกันมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง นับจากเวลาที่โทมัสได้มาถึง จะเห็นว่าเหตุการณ์การพูดคุยกันจะเกิดขึ้นในอนาคต หลังจากที่โทมัสมาถึงแล้วไปอีกราวหนึ่งชั่วโมง ซึ่งจะเน้นเห็นเป็นการกระทำว่าจะมีการพูดคุยกัน ซึ่งตอนที่พูดนั้นโทมัสยังไม่มานะคะ
Using the future perfect continuous before another action in the future is a good way to show cause and effect.
เราจะใช้ Future Perfect Continuous ก่อนอีกการกระทำหนึ่งในอนาคต ซึ่งเป็นการแสดงถึงเหตุและผลได้ชัดเจนดีค่ะ
For example, Jason will be tired when he gets home because he will have been jogging for over an hour.
แปลว่าเจสันจะเหนื่อยเมื่อเขากลับบ้าน เพราะว่าเขาวิ่งจ็อกกิ้งประมาณหนึ่งชั่วโมง ในกรณีนี้จะเห็นภาพการกระทำว่าก่อนกลับบ้าน เจสันจะไปวิ่งจ็อกกิ้งสักหนึ่งชั่วโมง ดังนั้นเมื่อกลับถึงบ้านเขาจึงเหนื่อยค่ะ
If you do not include duration such as for five minutes or for two weeks, many English speakers choose to use the future continuous rather than the future perfect continuous. Study the examples below.
สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต้องการแสดงถึงช่วงระยะเวลา เช่น อีก ห้า นาที หรืออีก สอง สัปดาห์ เจ้าของภาษาส่วนใหญ่จะเลือกใช้ future continuous tense หรืออนาคตกำลังกระทำมากกว่า future perfect continuous เพราะเน้นเป็นการกระทำอย่างเดียว ดังนั้นหากเราต้องการเน้นเรื่องของช่วงระยะเวลาด้วย เราจึงใช้เป็นแบบ future perfect นะคะ
Future continuous emphasizes interrupted actions, whereas future perfect continuous emphasizes a duration of time before something in the future.
Future Continuous เน้นการกระทำที่ขัดจังหวะ ในขณะที่ Future Perfect Continuous จะเน้นที่ช่วงระยะเวลาก่อนที่บางสิ่งจะมาในอนาคต
For example, he will be tired because he will be exercising so hard.
แปลว่าเขาจะถูกทำให้เหนื่อย เพราะเขากำลังจะออกกำลังกายอย่างหนัก ในกรณีนี้เน้นย้ำว่าเขาจะต้องเหนื่อย เพราะสิ่งที่กำลังจะกระทำในอนาคต ซึ่งก็คือการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ
He will be tired because he will have been exercising so hard.
แปลว่าเขาจะถูกทำให้เหนื่อย เพราะเขากำลังจะได้ออกกำลังกายในช่วงระยะเวลาหนึ่งอย่างหนัก สำหรับกรณีนี้เน้นย้ำว่าเขาจะเหนื่อยเพราะเขากำลังจะออกกำลังกาย เป็นช่วงระยะหนึ่งซึ่งเป็นไปได้ว่าเขากำลังจะออกกำลังกายอยู่ในเวลานั้น หรืออาจจะเพิ่งออกกำลังกายเสร็จในเวลานั้นก็ได้ค่ะ
With both of these tenses we use will to start the sentence for a question, and we put not after will to make it a negative.
สำหรับทั้งสอง tense สุดท้ายนี้ เราจะใช้ will เพื่อขึ้นต้นประโยคสำหรับประโยคคำถาม และเติม not เข้าไปหลัง will เพื่อสร้างประโยคปฏิเสธค่ะ
For example, will you have been waiting for more than two hours when her plane finally arrives?
แปลว่าคุณจะอยู่รอสักสองชั่วโมง เมื่อเครื่องบินที่เธอนั่งได้มาถึงหรือไม่ ให้ will ขึ้นต้นประโยคเมื่อสร้างประโยคคำถามว่าจะรอไหม
You will not have been waiting for more than two hours when her plane finally arrives.
แปลว่าคุณจะไม่อยู่รอสักสองชั่วโมง เมื่อเครื่องบินที่เธอนั่งได้มาถึง เติม not หลัง will เพื่อปฏิเสธว่าจะไม่รอนะคะสำหรับเรื่อง tense เราได้พูดกันไปครบทุก tense แล้วนะคะ อาจจะดูเหมือนยุ่งยากในการใช้ แต่ถ้าเราฝึกใช้ให้ถูกในสถานการณ์จริง เราจะค่อยๆจำไปได้เองค่ะ และไม่สับสนอีกต่อไป
Today we learned a lot of vocabulary about tense, as well as other useful words. For example, particular,
โดยเฉพาะ
particular,
โดยเฉพาะ
astronaut,
นักบินอวกาศ
astronaut,
นักบินอวกาศ
cause and effect,
เหตุและผล
cause and effect,
เหตุและผล
emphasize,
เน้นย้ำ
emphasize,
เน้นย้ำ
interrupt,
ขัดจังหวะ
interrupt,
ขัดจังหวะ
exercises,
ออกกำลังกาย
exercises.
ออกกำลังกาย สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์และวิธีการอธิบายเรื่อง tense จบสมบูรณ์แล้ว หมั่นทบทวนกันเพื่อจะได้ใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะ
Well, that's all we have time for today. Just always tell yourself that I like English.
I like English.
See you next time. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ